ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ ประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย นางสาวณัฐรดาผาทอง โรงเรียนบ้านหนองแวง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1 ประวัติส่วนตัว นางสาวณัฐรดาผาทอง เกิดเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2535 ปัจจุบันอายุ 30 ปี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาจากชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนบ้านนากลาง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนกนกศิลป์พิทยาคม ระดับชั้นปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาสถิติประยุกต์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ สำเร็จประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประวัติการรับราชการ ได้รับบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 โรงเรียนบ้านหนองแวง ตำบลเมืองแฝก อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1 ภาระหน้าที่ด้านการสอน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 สอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รวม 18 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 2 สอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี รวมชั่วโมงการสอน 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาระงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 2. ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่การเงิน 3. ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่สหกรณ์ และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ด้านที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสม กับกาลเทศะต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น เช่น การพูดจาไพเราะ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์ วิธีปฏิบัติราชการ และรักษาวินัยที่เป็นข้อห้าม และข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เช่น มีการยึดหลักพรหมวิหารสี่ คือ 1. เมตตาต่อศิษย์ 2. มีความกรุณาต่อศิษย์ 3. มีมุทิตาจิต คือมีความยินดีเสมอเมื่อศิษย์ได้ดี 4. มีอุเบกขา คือมีการพยายามวางเฉย ต่อบางพฤติกรรมก้าวร้าวที่ศิษย์แสดงออกมาโดยไม่ตั้งใจ ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ยินดีให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนในกิจกรรมต่างๆ และช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน โดยไม่หวังผลประโยชน์และสิ่งตอบแทนใดๆ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มุ่งหวังความเจริญก้าวหน้า โดยกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติงาน เข้าร่วมการประชุม การอบรม ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือศิษย์เสมอมา และให้ความร่วมมือกับคณะครูในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานที่ด้วยความเต็มใจ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน และนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในบทเรียน และฝึกให้นักเรียนรู้จักการออมเงิน จนทำให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำหลักของความพอเพียงคือ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว บนเงื่อนไขของความรู้คู่คุณธรรม นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ อุทิศเวลาให้กับราชการ ไม่ว่าการสอนนั้นจะอยู่ในเวลาราชการ หรือนอกเวลาราชการ จนกว่านักเรียนจะได้รับความรู้อย่างเต็มเปี่ยม เสียสละทั้งเวลาและทุนทรัพย์ เพื่อผลจะเกิดกับนักเรียนและสังคม 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น หนังสือ สื่อสิ่งพิมพ์ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพ ปฏิบัติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน โดยไม่หวังผลประโยชน์และสิ่งตอบแทนใดๆ ด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียน โดยศึกษามาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย การเรียนรู้ของผู้เรียนที่แสดงออกถึงความรู้ ความสามารถ มีสมรรถนะที่สำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศในชั้นเรียน คือการจัดสภาพแวดล้อมในชั้นเรียน ให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนการสอน โดยข้าพเจ้าได้สร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน เป็นการสร้างบรรยากาศที่หลากหลาย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และก่อนเรียนหรือหลังเรียน ได้มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนอยู่เสมอ 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง 4. การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมเป็นความร่วมมือร่วมใจของบุคคล เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ข้าพเจ้าจึงยึดหลักการทำงานเป็นทีมคือ 1. สร้างเป้าหมายร่วมกัน 2. เข้าใจการทำงาน 3. มีความตรงไปตรงมา 4. เพิ่มความสนิทสนม สานสัมพันธ์ และข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอก เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครูอยู่เสมอ 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารงานวิชาการ งานงบประมาณ หรืองานอื่นๆ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น การทำใบงาน ใบความรู้ สื่อมัลติมีเดีย ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจ และเห็นภาพได้ชัดเจน และสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ ในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่2ในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณมากค่ะ